สวัสดีค่ะ พบกับน้องเจ้ยอีกแล้วในมือใหม่ ทดลองปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะ วันนี้น้องเจ้ยจะพามาดูน้องๆนะคะ อายุ 15 วันนะคะทุกคนนี่นะ น้อง baby cos ของเราอายุ 15 วัน น้องๆดูแข็งแรงดี <laughs> นะคะ อันนี้ red นะคะ red นี่นะ เห็นกันหรือเปล่า red อันนี้ก็น้อง cos ของเรานะคะ พี่หมีชอบกิน cos นะ น้องเจ้ยก็เลยปลูก cos เยอะหน่อยนะคะ นี่นะ ดู น้องๆก็ดูแข็งแรงอยู่นะ น้อง cos นะคะ อันนี้จะเป็น green นะคะ น้อง green นะ ใบเขาก็เริ่มเยอะแล้วนะคะ น้องกรีน นี่นะคะทำไมไม่อยู่ล่ะคะ ก็สวยอยู่ นี่ กรีนนะคะ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้พามาดูน้องๆนะคะ 15 วัน โอเคค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่องพี่หมีกับน้องเจ้ยด้วยนะคะเดี๋ยวน้องเจ้ยจะพามาดูพัฒนาการผักเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็คือ 15 วันเองนะคะทุกคน ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย